รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบกช่อง 5 ร่วมกับ บริษัท merit pbc จำกัด บริษัทปตท.จำกัดมหาชน บริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยจำกัด และบริษัทบางจากปิโตรเลียมจำกัดมหาชน เสนอ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับนี่คือรายการหมุนตามโลกหรือ Eyes on Globe นะครับวันนี้เราอยู่กับท่านรองศาสตราจารย์ดร.สมภพ มานะรังสรรค์ อธิการบดีสถาบันการจัดการปัญญาภิวัฒน์ เรื่องของด้วยว่าคำพูดเฉพาะของท่านอาจารย์สมภพเรื่องของจับกัง economy หรือว่าจับกัง economy ก็คือว่าเศรษฐกิจที่ต้องใช้แรงงานใช้กล้ามเนื้อเนี่ยนะไปสู่ creative economy นั้นเป็นเศรษฐกิจที่สร้างสรรค์แล้วก็สร้างมูลค่าเพิ่มให้ ช่วงนี้มีรอยต่อจะทำยังไงสักครู่กลับมามีคำตอบครับท่านอาจารย์สมภพครับ ครับช่วงนี้ไปพบกับท่านอาจารย์สมภพเลยครับสวัสดีครับท่านอาจารย์ครับ
สวัสดีครับ
อาจารย์ครับโอ้จับกังนี้รู้สึกตื่นฮือฮามากนะคำที่อาจารย์ใช้เนี่ยแต่เข้าใจละก็คือใช้แรงงาน
ครับ
มากกว่าใช้สติปัญญาหรือเทคโนโลยีเข้ามานะครับในการที่จะพัฒนา สินค้าที่ผลิตออกมาทั้งหลายเนี่ย ทีนี้จะไปถึงจุดนั้นเนี่ยมันยังไงอาจารย์จะต้องทำยังไงที่จะเดินไปถึงจุดนั้นได้เปลี่ยนจาก
คือ
จับกังไปสู่ Creative Economy
ครับคือ
มันมีแนวทางยังไง
ไอ้ความเป็นจับกังกระบี่ของเราเนี่ยมันสะท้อนให้เห็นหลายรูปแบบ เช่นเราเน้นกันใช้แรงงานเยอะเยอะไม่มีแบรนด์เนมไม่มีการใช้ R&D ไม่มีอะไรต่างๆนะฮะ
โอ้โหนี่สำคัญตัวอันดีเนี่ย
นะครับ พอเรามีคู่แข่งเพิ่มมากขึ้น ค่าจับกังที่อื่นถูกกว่าเรา
อืม เออ
ค่าแรงงานที่อื่นถูกกว่าเราเราก็จะมีปัญหาตัวอย่างเช่นขณะนี้ค่าจับกังที่เราเรียกว่าค่าแรงงานนั่นแหละนะรอบบ้านเราเนี่ยถูกกว่าเราหลายเท่าตัว
เออ เออ
นะครับและยิ่งยังมีอีกหลาย ๆ ประเทศในเอเชียใต้ยิ่งถูกกว่าเราใหญ่เลยนะฮะ
เออ
นะครับฉะนั้นเมื่อค่าจับกังหรือว่าค่าแรงงานเราแพงขึ้น
อืม
เราก็จะต้องขายของที่ดีขึ้น
อืม
มีการใช้ R&D ใช้เทคโนโลยีที่เพิ่มสูงขึ้น
อืม
มีการใช้ นะครับแบรนด์เนมหรือว่ามีการเพิ่มมูลค่าเพิ่มต่างๆ
อืม
ที่มากขึ้น
สร้างแบรนด์ตัวเอง
นะครับสร้างแบรนด์ของตัวเองนะฮะ
อืม
ฉะนั้นเมื่อเป็นอย่างนี้แล้วเนี่ยเราก็คงจะต้องขึ้นชั้นทางการพัฒนาละ
อืม
อุตสาหกรรมเราจะย่ำเท้าอยู่กับที่
อืม
เป็น OEM หรือว่า
เปลี่ยนมุกได้แล้วถึงเวลาเปลี่ยนมุกได้แล้ว
รับจ้างผลิตต้องเปลี่ยนมุกนะฮะ
อืม
คือการส่งออกเนี่ยยังไงมันก็คงยังสำคัญต่อเศรษฐกิจไทยล่ะแต่ว่าเราจะให้การส่งออกเนี่ยมีสัดส่วนถึงกว่า
น่ะใช่
2 ใน 3 ของมูลค่า GDP เนี่ยอย่างนี้ไปเรื่อยๆ คงจะยากลำบาก
อืม
ท่ามกลางที่เราเองกำลังเผชิญกับคู่แข่งมากมายในโลกนี้นะเพราะอะไรครับ
ครับ
เพราะว่าประเทศต่างๆทั่วโลกขนาดนี้
อืม
เปิดตัวเหมือนเราหมด
อืม
นะครับ เราดูดิครับว่าพม่าก็ดีนะครับกัมพูชาก็ดีเวียดนามก็ดี
อืม
หรือแม้แต่จีนเนี่ยดีเนี่ยเขาก็เป็นประเทศสังคมนิยมใช่ไหมฮะ
อืม ครับ
ตอนนี้ทุกประเทศในโลกเนี่ย
อืม
เล่นเกมเดียวกันหมด
อืม
ก็คือเปิดตัวแล้วก็ผลิตเพื่อ ทดแทนการนำเข้าแล้วก็ส่งออก
เออ
นะฮะ
งั้นเราต้องหลุดพ้นจากเวทีตรงนี้ได้
ฉะนั้นเราจะต้องรู้ว่าเราจะฉี่ตัวเองยังไง
เออ
ส่งออกเราทิ้งไม่ได้หรอกแต่ว่าทำไงถึงทำให้เราส่งออกของดีของแพง
เออ เออ
นะครับ ไม่ใช่ว่า
เน้นในเรื่องของ คุณภาพไม่ใช่ปริมาณ
มากคุณภาพเพิ่มมากขึ้นนะฮะและข้อสำคัญก็คือว่า
เออ ราคาดีขึ้น
เราจะต้องลดความอ่อนไหวต่อเรื่องความเปลี่ยนแปลงของค่าเงิน
เออ
ตอนนี้เงินบาทเปลี่ยนแปลงปุ๊บเนี่ยเช่นแข็งค่าขึ้นหน่อยหนึ่งนะฮะเราก็จะมีปัญหาละเพราะอะไร
เออเสร็จแล้ว เออ
margin มันหายไงฮะเนื่องจากว่าไอ้ส่วนเหลือกำไรจากการที่เราเน้นเศรษฐกิจ
เออ คือเราได้ส่วนต่างนิดเดียว
แบบดั้งเดิมแบบ OEM เนี่ยมันก็จะได้นิดเดียว
เราไม่มี R&D อย่างที่อาจารย์พูด
นะครับถูกตัด GDP แล้วก็มีปัญหา
เออ
ไอ้ปัญหา Tier 2 Tier 3 แรงงานเราก็มีปัญหาใช่ไหมฮะแบบที่เห็นอยู่นี่นะฮะ
เออเออ เออ เออเพราะเราไปเน้นจับกัน economy
ใช่เราไปเน้นจับกัง economy คือเศรษฐกิจที่ใช้แรงงานเข้มข้นนะฮะโอเค
ใช้แรงงาน เออ เออ
ในช่วงแรกๆของการพัฒนาเนี่ยอันนี้เข้าใจได้ที่เราใช้เศรษฐกิจที่
เออ
เป็นอุตสาหกรรมที่เน้นแรงงานเข้มข้น
เออ
ที่ฝรั่งเขาเรียกว่าเป็น labor intensive industry เนี่ยแรกๆโอเคแหละเรามี
เออ ใช่
ค่าแรงเยอะเรามีค่าแรงถูกเรามี
เออ
อุปทานแรงงานเยอะแยะมากมาย
ครับครับ
นะครับเรามีคนมากมายในชนบท เราจะดึงให้สาวน้องนางบ้านนาเปลี่ยนให้เขาเป็นสาวชนะได้ยังไงอันนี้แน่นอนแหละ
เออ เออ เออ
แรกๆเราจะใช้อุตสาหกรรมที่เน้นการใช้แรงงานเข้มข้น
ครับ
ใช้เทคโนโลยีต่ำอุตสาหกรรมเบาเนี่ยไม่ใช่เรื่องแปลก
ก็เหมือนว่า
นะครับ
ประเทศที่กำลังพัฒนาใหม่ก็ต้องทำอย่างเงี้ยอ่า
ครับ แต่พอประเทศอื่นๆ เริ่มเปิดตัวออกมาวิ่งตามมาเป็นพรวน
อืม มันก็ใช้มุกเดียวกัน
นะครับ ใช้มุกเดียวกับเรา
เพราะนั้นเราต้องเปลี่ยนมุก
แล้วดูว่าตอนนี้เวียดนามก็ดีพม่าก็ดีกัมพูชาก็ดีถามว่าเขาใช้มุกต่างจากเราไหมตั้งแต่สมัยหลังจอมพลสฤษดิ์เป็นต้นมาเนี่ยมุกเดียวกันเลยเพียงแต่ว่าเขาอ่อนเยาว์กว่าเรานะเขาเพราะเขาเปิดตัวช้ากว่าเรานะครับเมื่อความอ่อนเยาว์ของเขาเนี่ยปรากฏมาจากอะไรครับจากค่าแรงราคาต่ำแรงงานที่เหลือเฟือในประเทศ
เออ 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 อืม โอ้ เออ
ไม่งั้นเราจะมีแรงงานจากประเทศเหล่านี้มาทำงานเราในประเทศเราเยอะแยะมากมายได้ยังไงนะฮะ
ครับ เพราะตลาดมันก็จำกัด
ครับ
เพราะนั้นเราจะสร้างตลาดเพิ่มสร้าง demand ในตลาดเพิ่ม
ครับ
เราจำเป็นจะต้องมี R&D ที่อาจารย์พูดใช่ไหม
ใช่ครับ
เราถึงจะฉีกแนวออกไปแล้วก็มีเทคโนโลยีที่
ครับ
สร้างแรงจูงใจได้มากขึ้นและได้ราคาดีขึ้น
ครับครับ ใช่ครับ
อืม
เพื่อนบ้านเราที่ผมเอ่ยชื่อมาเมื่อสักครู่เนี่ยที่เราเรียกว่า
เออ
CLMV เนี่ย
เออ
เขามีตลาดแบบสองขานะฮะ
เออ
คือผลิตแล้วขายในประเทศก็ได้เพราะว่าตลาดในประเทศมันยังมีโอกาสที่ขายสินค้าที่เยอะไงฮะเพราะว่าเขายัง
เออ เออเพราะยังมีโอกาสที่โตเยอะเพราะเขาเพิ่งเปิดประเทศใหม่ๆเออ
ว่าเขาผลิตตู้เย็นผลิตทีวีขึ้นมาเนี่ยผลิตเครื่องซักผ้าเนี่ยนะครับผลิตพัดลมเนี่ยนะฮะ
ยังมีความต้องการอีกเยอะ
ซึ่งบ้านเราเนี่ยมันแทบจะขายได้ยากแล้วเพราะทุกบ้านมันมีหมดแล้วใช่ไหมฮะ
เออ ใช่
นะครับเขาก็จะขายในประเทศได้เมื่อเขาขายในประเทศได้นะครับสเกลการผลิตมันใหญ่โตพอเนี่ยเขาก็สามารถผลิตเพื่อส่งออกได้ด้วยใช่ไหมฮะ
เออ เออ เนี่ย
คือขาหนึ่งเป็นตลาดในประเทศอีกขาหนึ่งอยู่ตลาดต่างประเทศ
เออ ครับ
ยืนด้วยสองขามันก็มั่นคงใช่ไหมฮะแต่ของเราขนาดนี้ขาในประเทศไม่ใช่จะอ่อนแอไม่ใช่อ่อนแอก็ไม่ใช่เพราะว่าเรามีปัญหานะฮะเพราะเรา
อ่า เออ เออ มันมีเต็มไปหมดแล้วอืมอืม
มันพัฒนาถึงระดับหนึ่งแล้วเนี่ยฮะตอนนี้เราก็ได้แต่เปลี่ยนไอ้ทีวีไอ้จากไอ้อนาล็อกเป็นดิจิตอลบ้างอะไรบ้างเห็นไหมฮะนะครับมันก็ทำอะไรไม่ได้มากนะเพราะว่าอะไรครับทุกบ้านมันมีหมดแล้วอะนะครับฉะนั้นเมื่อเป็นอย่างนี้แล้วเนี่ยเป็นไงฮะเราก็ต้องยกระดับตัวเราละ
เออ เออเออ เออ เออ ครับครับ อืมอืม
นะว่าทำไงให้เราหลุดพ้นมาจากการใช้กล้ามเนื้อการใช้แรงงานเป็นตัวพัฒนาเศรษฐกิจโดยเฉพาะอย่างยิ่งในภาคอุตสาหกรรมเนี่ยนะฮะว่าทำยังไงถึงจะเปลี่ยนจากการใช้กล้ามเนื้อใช้ไอ้แรงงานจับกังเนี่ยมากลายเป็น
ครับ ครับ
creative economy เศรษฐกิจสร้างสรรค์เศรษฐกิจที่เป็น
เออ ครับ
มีเศรษฐกิจที่มีมูลค่าที่เพิ่มสูงขึ้นเศรษฐกิจที่มีแบรนด์เนมของตัวเอง
ครับ เออ
ไม่ใช่เศรษฐกิจที่เป็น OEM รับจ้างผลิตมากมาย
รับจ้างผลิตอย่างเดียวอืม
แบบที่ผ่านมา
อืม
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ สำหรับคาถาชีวิตที่ผมอยากจะนำเสนอนั้น คือเรียกว่าการให้ ต้องเหมาะสม กับกำลังนะครับและสิ่งที่เรามี ท่านผู้ชมครับวันนี้เราเห็นคนทำบุญ เราเห็นคนบริจาค อันนั้นเป็นสิ่งที่ดีนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าการที่เราคิดว่าทำบุญ เพื่อหวังว่าชาติหน้านั้น เราจะได้ในสิ่งที่เรา คิดหวัง ในวันนี้ และ เรามีไม่พอ เราต้องไปกู้ เราต้องไปยืม หรือเราต้องไปขายของ ในสิ่งที่เรามีเพื่อที่จะไปทำบุญ แล้วก็หวังบุญในชาติหน้านั้น อันนี้บางครั้งนั้นมันอาจจะ เกินความเป็นจริงที่เราจำเป็นจะต้องทำนะครับ หลายๆคนนั้น เห็นคนจนก็บริจาค ในขณะที่ตัวเองนั้นมีไม่พอ ไอ้ตรงนี้เป็นประเด็นครับ การที่เราจะทำบุญหรือการที่เราจะบริจาคต้องดูที่ตัวเองก่อนนะครับว่า เรามีเท่าไหร่ มีหรือเปล่า ถ้าเราไม่มีนั้นผมคิดว่าเราไม่จำเป็นจะต้องบริจาคหรือจะต้องทำบุญ การที่เราจะทำบุญหรือบริจาคนั้น ก็ต้องเอาส่วนที่เราเหลือ เอาส่วนที่เราไม่ได้ใช้ เอาส่วนที่เราคิดว่า เรามีก็ไม่มีประโยชน์ อันนั้นจะทำให้เรานั้น มีภาระน้อยลงครับ ผมเห็นหลายๆท่านนั้น ไปบริจาคด้วยความสงสาร ไปบริจาค ด้วยจิตใจที่ดีแต่ปรากฏว่า ถึงเวลากลับบ้านแล้วตัวเองไม่พอใช้ อันนั้นไม่ถูกต้องนะครับ ผมอยากจะเสนอว่าการให้เป็นสิ่งที่ดี การให้เป็นความสุข แต่ถ้าความสุขตรงนั้น ไม่ส่งผลกระทบให้เรากลายเป็นความทุกข์ อันนั้นก็ทำได้ ผมเองนั้น ชอบนะครับที่จะทำในสิ่งที่ช่วยเหลือคนอื่น แต่ผมไม่เคยทำเลยถ้าเกิดว่าผมมีไม่พอ เพราะยังไงก็แล้วแต่ความจริงก็คือ เราต้องยืนบนขาของเราให้ได้ซะก่อน ถึงจะค่อยไปช่วยคนอื่นถึงจะไปให้คนอื่น แต่ถ้าเรามีเหลือแล้วเราควรจะต้องแบ่งปัน อย่า เรียกว่าเห็นแก่ตัว อันนั้นเป็นสิ่งที่ถูกต้องฉะนั้นการให้ ในสิ่งที่เรามีพอที่จะให้นั้นจึงเป็นสิ่งที่ถูกควร
Creative Economy เศรษฐกิจสร้างสรรค์เศรษฐกิจที่เป็น
เออ ครับ
มีเศรษฐกิจที่มีมูลค่าที่เพิ่มสูงขึ้นเศรษฐกิจที่มีแบรนด์เนมของตัวเอง
ครับ เออ
ไม่ใช่เศรษฐกิจที่เป็น OEM รับจ้างผลิตมากมายแบบที่ผ่านมา
รับจ้างผลิตอย่างเดียวอืม อืม
และขณะเดียวกันผมว่าขณะนี้ หน่วยงานรัฐเองก็ตื่นตัวพอสมควรตัวอย่างเช่นเลยครับ
เออ
เวลาที่จะ ไปทำ R&D ลงทุนเรื่องทำ R&D ลงทุนเรื่องให้ทุนการศึกษาแก่สถาบันการศึกษาต่างๆเนี่ย
ครับ อ่า
หักภาษีได้ 200%
อ๋อเหรอฮะอืม
นะครับซึ่งอันนี้น่าจะเป็นแรงจูงใจมากๆเลยนะฮะ
อืมอืม
ผมว่าในต่างประเทศเนี่ยบางทีเขายังไม่มีความใจกว้างเท่าเรานะฮะ
เออ
เราไปดูสิครับว่าทำไมสหรัฐอเมริกาเจริญรุ่งเรืองมากทำไมญี่ปุ่นเจริญรุ่งเรืองมากโดยเฉพาะยิ่งอเมริกาเนี่ย
อืม อืม อืม
เพราะว่าเขามีความเชื่อมโยงระหว่างภาคธุรกิจกับสถาบันการศึกษาอย่างลึกซึ้ง
อืม
เราไปดูนะครับมหาวิทยาลัยสแตนฟอร์ดก็ดีเบิร์กลีย์ก็ดีนะครับหรือว่าฮาร์วาร์ดก็ดีนะครับ
อืม ครับ ได้ทุนจากบริษัทเอกชนทั้งนั้นเนี่ยอืม
เยลก็ดี MIT ก็ดีนะฮะล้วนแล้วแต่ได้ทุนวิจัยหรือว่ามีความร่วมมือระหว่าง
อืม
สถาบันการศึกษาที่เป็นศูนย์กลางทางวิชาการเนี่ย
อืม
กับสถาบันทางธุรกิจเนี่ยอย่างลึกซึ้ง
ครับ
นะครับสามารถทำให้เขาผันเอาองค์ความรู้จากมหาวิทยาลัยที่ทำวิจัยเนี่ยออกมาใช้ประโยชน์ได้เราดูครับสตีฟ
เออ เออ
จ็อบส์ก็ดีบิล เกตก็ดีถึงแม้เขาไม่ได้เรียนจบมหาวิทยาลัยนะฮะ
อืม
แต่ว่าในระหว่างชีวิตวัยหนุ่มของเขาเนี่ยกำลังก่อร่างสร้างตัวเนี่ยเขาไปคลุกคลีเป็นกินไปนอนอยู่ในสแตนฟอร์ดอย่างนี้เป็นต้นนะฮะ
อืม เออ ครับ
แล้วได้องค์ความรู้มาเยอะแยะมากมายนะฮะฉะนั้นเขาสามารถเชื่อมโยงระหว่างองค์ความรู้จากสถาบันการศึกษาเนี่ยหรือแม้แต่สถาบันวิจัยต่างๆเนี่ย
อืม อืม ไปสู่ภาคผลิตภาคธุรกิจ
เข้าสู่ภาคธุรกิจได้
อืม
นะครับก็เพราะแล้วเพราะเขาลงทุนเรื่อง R&D ไงฮะ คือ R&D เนี่ยมันลงทุนใน2ระดับระดับหนึ่งก็คือรัฐบาลลงทุนแต่ว่าเราจะไปพึ่งรัฐบาลลงทุนทั้งหมดคงไม่ได้หรอกเพราะอะไรครับรัฐบาลก็จะสามารถลงทุนเรื่อง
อืม เออ อืม
R&D ที่เป็นปัจจัยพื้นฐานเป็น
เออ
infrastructure ของ R&D
เออ
เพราะว่าอะไรครับเพราะว่ารัฐบาลไม่มีหน้าที่ทำการผลิตแล้วก็ทำกำไรเองไงฮะ
อืม ครับ
นะครับฉะนั้นถ้าเป็น
เป็นภาระของภาคเอกชน
ภาคเอกชนเนี่ยถ้าเป
แต่รัฐบาลเป็น
็น R&D เพื่อเอาไปใช้ประโยชน์
การส่งเสริม
นะครับรัฐบาลเปิดไฟเขียวให้
ที่ไปหักภาษีได้200% อืม
ภาษีได้ 200% แต่ก็มีข้อแม้เหมือนกันนะว่าหน่วยงานรัฐบาลที่ดูแลเรื่องนี้นะฮะคงต้องมีความคล่องตัว
อืม เออ เออ เออ
ต้องมีพลังรวมหมู่ในการสร้างเอกภาพในการผลักดันให้เอกชนเนี่ย
อืม
มาใช้ประโยชน์จากไอ้การหักภาษีได้เพิ่มมากขึ้น
ให้ระบบมันเดินได้ดีไม่ใช่ไปขัดขากัน
ไม่ใช่ไปขากันนะฮะฉะนั้นผมว่านี่ก็เป็นย่างก้าวสำคัญนะฮะ
อืมอืม เออ
ในการที่นำไปสู่การที่ทำให้เราเองเนี่ยนะสร้างองค์ความรู้ใหม่ๆเพื่อใช้ wisdom ใช้ภูมิปัญญาเนี่ยเป็นตัวเพิ่มมูลค่าเพิ่มให้แก่สินค้าของเราที่จะส่งออกไม่ใช่ใช้กล้ามเนื้ออย่างเดียวใช้แรงงานอย่างเดียวแบบในช่วงที่ผ่านมา
เราจะ อืม เออ อืม อืม เราจะได้มีเทคโนโลยีเป็นของตัวเราอีกสักทีแล้วก็ทำให้สินค้าเรา
ครับใช่ครับ
มีมาตรฐานสูงขึ้นเป็นที่ยอมรับมากขึ้นขายได้ราคาดีขึ้น
ครับ ครับ
แล้วก็เป็นการที่ว่าเพิ่มตลาดไปในตัวไม่ต้องไปแย่งตลาดที่เป็นเรื่องเป็นมุกเดิมๆแล้วอืม
ครับ แล้วขอโดยสารความเป็น AEC ให้ทัน
เออ
เพราะ AEC มันจะสร้างพลวัตความเปลี่ยนแปลงให้แก่ภูมิภาคนี้มากเลยแต่ตั้งแต่บัดนี้นะ
ครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ เราสามารถทำได้แต่ว่าแนวทางอย่างที่อาจารย์พูดนะมันเป็นแนวทางที่สามารถที่จะทำให้เราไปถึงจุดนั้นได้ โดยใช้ ID เป็นจุดเชื่อมโยงที่เราจะทำให้สินค้าเรานั้นมีการพัฒนาแล้วก็ยกระดับขึ้นไป แล้วก็สร้างตลาดมูลค่าเพิ่มอีกมากมายนะครับเป็น Market Economy นะครับวันนี้ต้องกลับคุณท่านอาจารย์สมภพเป็นอย่างสูงครับ คุณผู้ชมครับนั่นคือบทวิเคราะห์แล้วก็จากข้อมูลที่เป็นจริง แน่นอนครับฟังท่านอาจารย์สมภพแล้วเราก็จะได้ความรู้มากมายแล้วก็สามารถที่จะต่อยอดได้ในเรื่องของการทำธุรกิจนะโดยเฉพาะน่าเป็นเรื่องที่น่ายินดีที่ รัฐบาลใจกว้างที่ให้ สามารถให้บริษัทเอกชนนั้นที่จะต้องจับมือร่วมกับภาคการผลิตอย่างชัดเจนนะ เพื่อจะให้พัฒนาสินค้าของบ้านเรานั้นไปสู่ creative economy ที่มี R&D เป็นของตนเองมีความคิดที่สร้างสรรค์แล้วก็เป็นเศรษฐกิจที่สามารถทำให้ประเทศนั้นเจริญเติบโตได้ เราต้องหลุดพ้นจากจับกัง economy หรือที่ใช้ muscle economy และรับจ้างการผลิตให้ได้นะครับก็จะทำให้ประเทศนั้นเดินหน้าไปได้อย่างมั่นคงครับวันนี้ขอบคุณที่ท่านติดตามชมครับช่วงหน้าพระอาจารย์ววชิระเมธีรอที่อยู่ในช่วงของหมุนตามธรรมครับสวัสดีครับ
ที่หอศิลป์ณไร่เชิญตะวันแห่งนี้ เรามีงานศิลปะไม่น้อยกว่า 25 ชิ้น แต่ละชิ้นล้วนแล้วแต่เป็น พุทธศิลป์ที่สื่อถึงพุทธธรรม ทุกชิ้นมีความหมายทางธรรมทั้งหมดทั้งสิ้น ทุกชิ้นสามารถเชื่อมโยงกลับไปหาคำสอนของพระพุทธองค์ในพระไตรปิฎก ได้ทุกๆชิ้นงาน เช่นชิ้นหนึ่งซึ่งอยู่เบื้องหลังของอาตมาภาพชิ้นนี้ มีชื่อว่าพุทธจักษุ งานศิลปะชิ้นนี้นั้นรังสรรค์โดยศิลปิน ชาวเนปาล ซึ่งเป็นรูปพุทธจักษุหรือดวงเนตรหรือดวงตาของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ถ้าเราไปเยือนประเทศทิเบตก็ดี ประเทศเนปาลก็ดี ประเทศภูฏานก็ดี เราจะเห็นพุทธศิลป์ชิ้นนี้โดดเด่นมาก แทบจะพูดได้เลยว่าบนยอดเจดีย์หรือบนองค์พระเจดีย์แต่ละองค์ในประเทศที่มีพระพุทธศาสนาฝ่ายมหายานรุ่งเรืองนั้น มักจะมีพุทธศิลป์พุทธจักษุชิ้นนี้ประดับอยู่เสมอไป งานพุทธศิลป์ชิ้นนี้ สอนอะไรพวกเรา คำตอบก็คือ ศิลปินต้องการเตือนพวกเราว่า เมื่อเราอยู่ที่ไหนก็ตาม เมื่อจะคิด เมื่อจะพูด เมื่อจะทำอะไรก็ตาม จงเต็มไปด้วยสติ จงเต็มไปด้วยความระมัดระวัง ดังหนึ่งมีพระพุทธองค์คอยจับจ้องมองดูเราอยู่เสมอ ถ้าเราคิดอย่างนี้ไว้ในจิตในใจเสมอไป ทุกๆครั้งที่เราจะคิดพูดทำเราจะเลือกทำแต่กรรมที่ดีๆ แต่ถ้าเราคิดว่าไม่เป็นไรหรอก พระพุทธองค์คงไม่รู้ คงไม่มีเทพบุตรเทพธิดาที่ไหนจะมารู้จักกรรมชั่วของเรา เราอยากทำอะไรก็ทำ ถ้าเราคิดอย่างนี้เราก็จะเผลอทำกรรมชั่วช้าสามานและก็เลวทราม ฉะนั้นชาวทิเบตชาวมหายานนั้น เขาถือคติว่าไม่ว่าจะอยู่ตรงไหนก็ตาม จะมี ดวงเนตรหรือดวงตาแห่งพระสัมมาสัมพุทธเจ้า คอยจับจ้องมองดูอยู่ทุกฝีก้าว และดังนั้นเขาจึงระมัดระวังตัวให้อยู่ในวงล้อมของคุณงามความดีเสมอไป พูดอีกในหนึ่งว่าถ้าเราตระหนักอยู่เสมอว่าพระพุทธองค์ทรงจ้องมองดูเราอยู่ เราก็จะเรียนรู้ที่จะครองตนอยู่บนหนทางที่ดีงาม
มูลนิธิทางสู่ฝันปั้นคนเก่ง มอบทุนการศึกษาระดับปริญญาตรีแบบเต็มจำนวนให้แก่เยาวชนที่เรียนดี แต่ขาดแคลนทุนทรัพย์ สอบถามได้ที่ 02 792 6523-5